ดูนะคะ มาศทำหมันแล้ว แต่มาศยังไม่ยอม ไม่เอาไม่เอา อ้าว ดูมัน มันไม่ยอม ลงไปห้ามเร็ว Papapha มาศ มาศ มาศหาแม่มาเมียวเมียวมาหาแม่มาเมียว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  เมียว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  ฝนตกเนาะมาศเข้าบ้านเนาะ มาศไม่อารมณ์เสียนะลูกเนาะอุ้ยหัวฟูไปหมดเลย ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไหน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 ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีเขาไปแล้วเขาไปแล้ว เขาไปแล้วมันไม่ร้องนะลูกเนาะ ไม่ตีกับเขานะอุ้ยสั่นสั่น ท้องสั่นไปหมดเลยโอ้เมียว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 มาศครับผมมาศครับผมไปเร็วเข้าบ้านเร็วฝนตกเร็วลูกเร็วเมีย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 ว โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะเอามาศไปส่งบ้านเลยนะขูดฟอดแฟดฟอดแฟดเลยนะคะน้องๆอยากเห็นตัวไหนอีกนะอันนี้มาศคือพ่อของน้องนมกล่องนะคะก็คอมเมนต์บอกพี่ภาได้เนาะเดี๋ยวพี่ภาจะไปงานแล้วแต่งตัวสวยวิ่งตากฝนนะคะเอาแมวเข้าบ้านด้วยความรักแมวเนาะโอเคถ้ายังไงแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย